สวัสดีครับรายการหมีชาแนลวันนะครับแหมวันนี้นะครับเราก็มาเสนอสูตรลับๆของอาม่าอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาดูว่าสูตรอาหารลับๆเมนูลับๆของอาม่านี้วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็มีเมนูนะครับชื่อว่า หมูพะโล้ไข่ดำนะครับ หน้าตาเป็นไงหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับน่าทานไหมครับโอ้โหแค่เห็น วิธีการทำเสร็จแล้วก็อยากจะรู้สูตรแล้วใช่ไหมครับว่า วิธีการทำทำยังไงทำยากไหมนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้ อาม่าเขาจะสอนวิธีการทำยังไงนะครับเมนูนี้สามารถเอาไปนำ ทำในการขายเองก็ได้นะครับ หรือว่าเราจะมา รับประทานในครอบครัวก็ได้นะครับแต่รับรองเมนูนี้มันมีขายเฉพาะภัตตาคารแบบดังๆหรือว่าร้านอาหารที่ดังๆนะครับที่เราเคยดูในทาง YouTube กันแต่วันนี้แหละ เราจะมา เผยเคล็ดสูตรเออก็เรียกว่าเผยเคล็ดลับนะนะครับในการทำนะครับว่าทำกันยังไงนะครับ เราไปกันเลยนะครับพร้อมยังครับไปกันเลย
วันนี้เรา
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำไข่พะโล้ ไข่พะโล้จะต้มหมูก่อนแล้วไข่พะโล้เราจะทำเป็นสีดำแต่ข้างในอ่ะ เป็นตานีสวัสดีครับ
อ๋อเป็นไข่ตานี
เป็นไข่ตานีสีดำ เราก็ใส่รากผักชี กระเทียม
ผงพะโล้
และไม้หอม ไม้หอม แล้วก็น้ำตาลปี๊บ
อันนี้ใช้ปริมาณกะเอาใช่ไหมครับเพราะว่า
ก็เอาและนี่ก็พริกไทย
พริกไทยเม็ดนะครับ
พริกไทย
เม็ด
ใส่ลงไปยัง ยัง
ใส่ลงไปแล้วครับพริกไทยเม็ด
อ๋อใส่ลงไปแล้วช้อนหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ก็เอาน้ำตาลทรายแดง อ่าน้ำตาลอ้อย
น้ำตาลอ้อยครับ
หน่อยหนึ่งอย่าเยอะเดี๋ยวก่อนหวาน แค่นี้พอ เดี๋ยวเราก็
อันนี้ใส่อะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ใส่น้ำมันหอยหน่อย กะเอา
เพื่อความ
กะเอาแล้วต้องชิม
เพื่อความกลมกล่อมนะครับ
แล้วเราก็ใส่ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำครับ
ซีอิ๊วดำใส่ลงไป
ซีอิ๊วดำ
หน่อยนึง
เพื่อทำให้สีสันสวยงามนะครับ
แล้วก็ใส่ฝาเขียวลงไปหน่อย
ชูรสนิดนึง
ใส่ซอสปรุงรสหน่อยนึง
อ่านิดเดียวเองนะครับพอ
เพราะมันหวานแล้ว แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาว หลังจากเดือดแล้วเราก็ใส่หมู
อ๋อเอามาใส่หมูด้วยนะครับ เป็นหมูชิ้นชิ้นชิ้นเลยนะครับ
ใส่หมูที่ ที่หมูสามชั้นอ่ะแล้วเขาเอาออกมาเพราะมันเป็นหมูแดง มันใส่แล้วจะนุ่มดี
เอาเฉพาะหมูแดงนะครับตัวมันๆเรา ตัดออก แต่ใครที่ชอบ ชอบมันๆก็จะใส่ไปก็ได้นะครับ ใครไม่ชอบรักษาสุขภาพนิดนึงก็ตัดออกนะครับ หอมมากเลย เดี๋ยวไปดูขั้นตอนตอนต่อไปนะครับ อันนี้เราก็ใส่น้ำตาลปี๊บด้วยนะครับท่านผู้ชม
ใส่น้ำตาลปี๊บประมาณ
กะกะเอานะครับเพราะว่าแต่ละปริมาณบางคนก็ทำหม้อใหญ่บางคนก็ทำหม้อเล็กนะฮะ
ประมาณแค่นี้
อันนี้หม้อขนาดนี้ก็
ใส่แค่นี้
ประมาณนี้ นะครับโอเค วิธีการ ทำไข่ยังไงนะครับ
วิธีการจะต้มไข่นะคะระหว่างรอน้ำกำลังจะเดือด กำลังเดือดนิดๆนะเราก็เอาไข่อะ แล้วมากด
กด
ตอนนี้ต้องเปิดก่อนเปิดก่อน
กดไข่
แล้วเราจะกดไข่ดังแป๊กใช่ไหม
ใช้เครื่องกดไข่ครับ
แล้วเวลาเราลงไปไข่จะไม่แตก
อันนี้หาซื้อได้ที่ไหนครับ ร้านสะดวกซื้อใช่ไหมฮะ
ทั่วไม่ใช่ร้านร้านร้านไอ้
พวกไดโซะอะไรพวกนี้อ่า
เออเออเออใช่ใช่ใช่
จะมีขายนะครับ
เนี่ยเรากดลงไป
ลอง ลองไปหาซื้อดูนะครับ
เนี่ยดังแป๊ก แล้วน้ำอ่ะต้องใส่น้ำส้มหน่อยนึงแล้วเกลือนิดนึง เนี่ย
แล้วถึงค่อยเอาไปต้มใช่ไหมครับ
แล้ว กำลังสาธิตให้ดูอ่ะกำลังน้ำกำลังเดือด เนี่ย กดลงไปมันจะมีเสียงดังแก๊กอย่างเงี้ย เนี่ยกดลงไปเสียงดังแก๊ก
หลังจากนั้นทำอะไรต่อครับ
หลังจากนั้นเราก็
หลังจากนั้นต้มประมาณหกนาทีนะครับ
เรามาแช่ในน้ำเย็น
นอกน้ำเย็นนะครับ
เรามาน็อกน้ำเย็น พอน็อกน้ำเย็นแล้วเราก็มา มาเคาะ เรามาปอกดู เนี่ยบังแสง อันนี้คือไม้ไข่ใหม่สดเลยเต็มเลยเห็นไหม
การแกะออกมาก็เลยดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นไข่ ไข่ใหม่
มันทำไม สด
ดูวิธีการตอกไข่นะครับนิดนึงนะครับว่าเอ่อเป็นยังไงบ้าง ก็เวลาจะตอกไข่นะครับก็ตอกกันอย่างนี้นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ หลายๆท่านนี่ยังไม่เคยเห็นนะครับ วันนี้เราจะฉายถึงเบื้องหลังและรายละเอียดลึกๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูภาพตอนต่อไปนะครับ แล้วครับ
วันนี้ ทำไข่พะโล้ไข่ดำไอหมูพะโล้ไข่ดำก่อนอื่นใส่กระเทียมสับลงไปก่อน
อ่าหมูพะโล้ไข่ดำ
กระเทียมไทยนะคะ
ใส่กระเทียมสับ
ใส่น้ำ ใส่ใส่น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลอ้อยลงไปหน่อยนึง
ต้องใช้เครื่องเทศเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
จะได้หอม อันนี้พริกไทย
ป่น
พริกไทยป่น
ป่นแบบหยาบๆนะครับ เพื่อให้กลิ่นมันแบบ เรียกกลิ่นขึ้นมา
นี่นี่ผงพะโล้ อันนี้อันนี้ผงพะโล้ใช่ไหม
ใช่ผงพะโล้ครับ อันนี้กะปริมาณเอานะครับท่านผู้ชม หม้อเล็กก็ใช้ปริมาณน้อยหน่อยนะครับ หม้อใหญ่ก็
ยี่สิบยี่สิบฟองไข่ยี่สิบฟอง
เยอะหน่อย อันนี้คือต่อยี่สิบฟองนะครับ
ช้อนโต๊ะเต็มเต็ม
อันนี้ต้องใส่อะไรเพิ่มอีกครับ
ใส่ ใส่ซีอิ๊ว
อ๋อ ต้องใช้คำซีอิ๊ว
ใช้ซีอิ๊ว
ซีอิ๊วแล้วก็ ซีอิ๊วขาว
มาเด็ก
อ่า ตรงนี้ต้องกะปริมาณแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้สำหรับเออประมาณยี่สิบฟองนะครับ
Wow.
ก็ประมาณสามถึงสี่
ซีอิ๊วดำ
ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ
ใส่น้ำเดือด
ใส่น้ำเดือดนะครับ ใส่น้ำเดือดๆลงไปนะครับ ใส่น้ำเดือดๆลงไปแล้ว
คนให้เข้ากัน
กลายเป็นสีดำเลยนะครับอันนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็
อันนี้คือไข่ตานีเดี๋ยวเราจะมาดองตรงนี้
นี่คือไข่ ตานีนะครับ แดงๆเลย อันนี้อาม่าเขาใช้ไข่สดนะครับท่านผู้ชม แกะยากนิดนึง
เดี๋ยวมาดูตอนต่อไป
ครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนตอนต่อไปนะครับ
ลงไปหน่อยมันจะได้หอม
ใส่ซอสสิงคโปร์ลงไปหน่อยนะครับ อืมหอมเลยหอมจริงๆนะฮะ อันนี้ก็เอาไข่มาใส่ไว้ใน โหลนะฮะ เพื่อทำการดองครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไข่มาดองไว้ในน้ำดำที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปดู
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อต่อไปนะครับ
ว่าทำไมมันถึงดำ
อ่าครับ
แต่ข้างนอกข้างข้างในแดงข้างนอกดำ
เราไปดูขั้นตอนตอนต่อไปนะครับ
เราก็มาทอด
หลังจากต้มพะโล้แล้วก็เอามาทอด
ทอดเต้าหู้
ทำไมถึงต้องทอดล่ะครับ
ทอดแล้วใส่แล้วมันจะได้ เวลาต้มแล้วมันนิ่มแต่ไม่เละ
อ๋อนี่ก็คือเทคเคล็ดลับอีกอย่างอย่างอย่างหนึ่งเนาะ บางคนก็เอาไปต้มเลย
ต้มเลยไม่ได้ เละ เวลาตักแล้วมันเละ
เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนตอนต่อไปนะครับ จากนั้นก็เอามาต้มใช่ไหมครับ
ทอดเสร็จแล้วเอามาต้มเลย เทลงไปที่หมูพะโล้ที่นิ่มแล้วอ่ะ
แล้วทำอะไรต่อครับขั้นตอนต่อไป
เดี๋ยวเวลาเราตักใส่จานเราก็จะจะเอาไข่ไข่ดำๆอ่ะแต่ข้างในมันยังไม่สุกอ่ะ
เป็นไข่ยางมะตูมว่างั้นนะครับ
จะ ไม่ไข่ดำไข่ดำ
อ๋อไข่ดำไข่ดำยางมะตูมใช่ไหมฮะ
อืม ไข่ตานี
อ๋อไข่ตานี
ใช่ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ
มันเค็มอะไรเข้าไปในนั้น
อ๋อ นี่คือไข่ที่ค้างคืน จากที่เราทำเมื่อตอนที่แล้วนะครับ อันนี้เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีดำแล้วนะครับ สีสวยงดงามเลย
จะทำเสร็จจะผ่าให้ดู
เอาละครับ อันนี้เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูก่อนว่าหลังจากที่ค้างคืนมาหนึ่งคืนแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
Yes!
เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห น่าทานมากๆเลย ขอบคุณครับ ไข่เยิ้มๆนะครับ
ไม่ได้กิน
แสงสีทอง โอ้โห เหมือนอลาม เหมือนทองคำเลยนะครับเนี่ย โอ้โห มีค่าดังทองคำเลย ดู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  น่าทานมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ อยากให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี มาอยู่ตรงนี้จังเลยเนี่ย โอ้โห ดู สีสันเป็นยังไงครับ สวยสดงดงามเลย อืม เป็นไงครับ น่าทานไหมครับ โอ้โห เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โปรดกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาม่าแล้วก็ช่องหมีชาแนลวันด้วยนะครับ ในคลิปต่อไปนี้มีอะไรเดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปนะครับ ว่าอาม่าเขาจะทำเมนูลับๆอะไรให้พวกเรามา ทำกันเอาไปทานกันที่บ้านนะครับ แล้วก็ประกอบอาชีพก็ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ โอ้โห สวยสดงดงามจริงๆนะครับ เนี่ย โอ้โห นี่นี่นี่ ให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ ไข่เยิ้มๆเลยครับ
ไม่อร่อย
อร่อยไหมครับท่านผู้ชม อยากรู้ว่าอร่อยไหมก็ลองไปทำดูนะครับ ทำทานดู สำหรับวันนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ โปรดติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ Insert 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 ไข่เยิ้มจริงๆเลย